Hi
Good morning ค่ะเด็กๆ
Good morning ค่ะเด็กๆ
กลับมาพบกับคุณครูปิ๊กและคุณครูแตงกวานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนั่นเองค่ะ วิชาภาษาอังกฤษวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรของตัว M และตัว H ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่เด็กๆเห็นก็คือตัวอักษรตัว M ค่ะ เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว M ค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรของตัว M พิมพ์ใหญ่และตัว M พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ เด็กๆออกเสียงเพื่อเป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว M พิมพ์ใหญ่ค่ะ
และตัวต่อไปนะคะคือตัว M พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว M พิมพ์เล็กค่ะ
ตัวต่อไปนะคะที่เด็กๆเห็นก็คือตัว H ค่ะ เด็กๆออกเสียงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว H ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของตัว H พิมพ์ใหญ่และตัว H พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ ตัว H พิมพ์ใหญ่ค่ะ เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว H พิมพ์ใหญ่ค่ะ
ตัวต่อไปนะคะคือตัว H พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆพูดตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว H พิมพ์เล็กค่ะ
เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนตัว M และตัว H กันบ้างนะคะ
Fabulous! Very good.
เรามาฝึกเขียนตัวอักษรตัว M กันบ้างนะคะ เด็กๆ เริ่มจากตัว M พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆดูตัวเลขนะคะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่ง ลากเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ต่อมาหมายเลขสองนะคะ เด็กๆ ลากเฉียงลงมาเลยค่ะ หมายเลขสามลากขึ้นค่ะ และหมายเลขสี่นะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาเลยค่ะ เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่แล้วนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลากขึ้น ลากเฉียงลงนะคะ เสร็จแล้วขึ้น แล้วก็ ลงค่ะ เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นตัว M พิมพ์เล็กนะคะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งค่ะ ตัว M พิมพ์เล็กนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ โค้งนะคะ เสร็จแล้วลากขึ้น แล้วก็โค้งอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นตัว M พิมพ์เล็ก อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมา เสร็จแล้วโค้งนะคะ มีสองโค้งนะคะ เด็กๆ เป็นตัว M พิมพ์เล็กนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าแรกของเรานะคะ ตัว M ให้นักเรียนฝึกคัดอ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตัว M พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ เด็กๆ ลากเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ลากลงมา ลากขึ้นนะคะ แล้วก็ลากลงนะคะ เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่ ต่อมาตัว M พิมพ์เล็กนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมา แล้วก็โค้งนะคะ โค้งที่หนึ่ง และโค้งที่สองค่ะ เป็นตัว M พิมพ์เล็ก ด้านล่างนะคะ เขียนตัว M พิมพ์ใหญ่และตัว M พิมพ์เล็กคู่กันนะคะ เริ่มจากตัว M พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเป็นตัว M พิมพ์เล็กนะคะ บรรทัดที่สอง ฝึกเขียนตัว M พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว M พิมพ์ใหญ่ลากให้เต็มบรรทัดเลยนะคะเด็กๆ ลากเป็นเส้นตรงขึ้นไปก่อนนะคะ เฉียงลง เฉียงขึ้นแล้วก็ลากลงมานะคะ M พิมพ์ใหญ่ ต่อมาบรรทัดที่สามนะคะ ตัว M พิมพ์เล็ก เขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ ที่เหลือเด็กๆไปฝึกเขียนดูนะคะ แบบฝึกหัดแผ่นที่สองนะคะ ให้นักเรียนฝึกคัดอ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตัว M ตามรอยเส้นปะด้านบนก่อนนะคะ M พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบ ต่อมาด้านล่างนะคะ ฝึกเขียนคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ สะกดไปด้วยนะคะ M A N man ผู้ชายนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนด้านหลังด้วยนะคะ M A N man ผู้ชายนะคะ คำที่สอง เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ M O P mop ไม้ถูพื้นนะคะ คำที่สามนะคะ M A T mat เสื่อ คำที่สี่นะคะ M double O N moon พระจันทร์ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นปะและเขียนคำศัพท์ด้านหลังไปด้วยนะคะ แผ่นที่สามนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำและเขียนตามรอยปะนะคะ เด็กเขียนตามรอยเส้นปะคำที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ สะกดไปด้วยค่ะ M O O N M double O N นะคะ moon moon แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ moon แปลว่าพระจันทร์นะคะ คำที่สองนะคะ เด็กสะกดไปด้วยค่ะ M A N man man แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ man แปลว่าผู้ชายนะคะ อีกสองคำเด็กๆ ไปฝึกเขียนตามรอยเส้นปะและโยงเส้นให้ถูกต้องด้วยนะคะ
H. H.
ต่อมาเรามาฝึกเขียนตัวอักษรตัว H กันบ้างนะคะ เริ่มจากตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะเด็กๆ ลากเป็นเส้นตรงตามลูกศรก่อนเลยนะคะ ต่อมาหมายเลขสอง อีกหนึ่งขานะคะ และหมายเลขสามค่ะ ขีดตรงกลางได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากมาก่อนนะคะ หนึ่งเส้น เส้นที่สองนะคะ และขีดตรงกลางนะคะ เป็นตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวอักษรตัว H พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็โค้งนะคะ เป็นตัว H พิมพ์เล็ก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลากเป็นเส้นตรง เสร็จแล้วก็โค้งค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆไม่ยากเลยไปลองฝึกเขียนกันดูนะคะ เรามาฝึกเขียนตัว H ในแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกคัดอ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะตัว H พิมพ์ใหญ่กันนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมา เส้นที่หนึ่งต่อไปเส้นที่สองนะคะ และเส้นที่สามค่ะ ขีดตรงกลางได้เลย ต่อมาเป็นตัว H พิมพ์เล็กนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อน เสร็จแล้วก็โค้งค่ะ นะคะ ต่อมาฝึกเขียนตัว H พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กคู่กันนะคะ เริ่มจากตัว H พิมพ์ใหญ่ก่อน เสร็จแล้วเป็นตัว H พิมพ์เล็กนะคะ เขียนคู่กันเลยนะคะเด็กๆ บรรทัดที่สองนะคะ ฝึกเขียนตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ค่อยๆฝึกเขียนไปค่ะ บรรทัดที่สามนะคะ ฝึกเขียนตัว H พิมพ์เล็ก ลากเป็นเส้นตรงก่อนแล้วก็โค้งครึ่งบรรทัดนะคะ เด็กๆลองไปฝึกเขียนกันดูนะคะ ไม่ยากเลย แผ่นต่อมานะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกคัดอ่านและเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะด้านบนก่อนนะคะเด็กๆ ตัว H พิมพ์ใหญ่ค่ะ และตัว H พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ ฝึกเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ต่อมาคำศัพท์คำที่หนึ่ง เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ H A T Hat หมวกนะคะ อย่าลืมเขียนตามรอยเส้นปะด้วยนะคะ A T นะคะ สะกดไปด้วยนะคะเด็กๆ เรามาฝึกเขียนกันบ้าง H A T Hat หมวกนะคะ คำที่สอง สะกดไปด้วยนะคะเด็กๆ H E N Hen แม่ไก่ อย่าลืมฝึกเขียนด้วยนะคะ H E N Hen แม่ไก่นะคะ คำที่สาม H A N D Hand แปลว่ามือค่ะ คำที่สี่นะคะ H U T Hut แปลว่ากระท่อมนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนตามรอยเส้นปะและเขียนคำศัพท์ด้านหลังด้วยนะคะ แผ่นต่อมานะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำและเขียนตามรอยปะ เริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะก่อนนะคะ H U T hut hut แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ากระท่อมนะคะ ลากเส้นลงมาหาได้เลยค่ะ ต่อมาคำที่สองนะคะ H A T hat แปลว่า เก่งมากเลยค่ะ แปลว่าหมวกนะคะ ลากเส้นมาหาได้เลยค่ะ อีกสองคำเด็กๆไปฝึกเขียนตามรอยเส้นปะและโยงเส้นให้ถูกต้องด้วยนะคะ
เด็กๆได้ฝึกเขียนตัว M และตัว H กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันต่อเลยนะคะ
คำแรกนะคะ คำที่หนึ่ง M A N man
แปลว่า ผู้ชายค่ะ
คำที่สองนะคะ M O P mop
แปลว่า ไม้ถูพื้นค่ะ
คำที่สามนะคะ M A T mat
แปลว่า เสื่อค่ะ
คำที่สี่ค่ะ M double O N moon
แปลว่า พระจันทร์ค่ะ
ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์ตัวอักษรตัว H กันบ้างนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ H A T hat
แปลว่า หมวกค่ะ
คำที่สองนะคะ H E N hen
แปลว่า แม่ไก่ค่ะ
คำที่สามค่ะ H A N D hand
แปลว่า มือค่ะ
คำสุดท้ายนะคะ H U T hut
แปลว่า กระท่อมค่ะ
คุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
M.
M O N K E Y monkey คือลิงซนนะ
Map,
แผนที่
map.
แผนที่
Melon,
ผลไม้จำพวกแตง
melon.
ผลไม้จำพวกแตง
Mushroom,
เห็ด
mushroom.
เห็ด
Motorcycle,
รถจักรยานยนต์
motorcycle.
รถจักรยานยนต์
Mango,
มะม่วง
mango.
มะม่วง
Mouse,
หนู
mouse.
หนู
Moon,
พระจันทร์
moon.
พระจันทร์
Mirror,
กระจก
mirror.
กระจก
Milk,
นม
milk.
นม
Mother,
แม่
mother.
แม่
มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
H.
H E N hen แม่ไก่ Hen แม่ไก่กกไข่ในเล้า
High,
สูง
high.
สูง
Hill,
เนินเขา
hill.
เนินเขา
Hippopotamus,
ช้างน้ำ
hippopotamus.
ช้างน้ำ
Home,
บ้าน
home.
บ้าน
Horse,
ม้า
horse.
ม้า
Hamburger,
ขนมปังยัดไส้เนื้อสับ
hamburger.
ขนมปังยัดไส้เนื้อสับ
Hat,
หมวก
hat.
หมวก
Hide,
ซ่อน
hide.
ซ่อน
Happy,
มีความสุข
happy.
มีความสุข
Hammer,
ค้อน
hammer.
ค้อน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ตัวอักษรตัว M และตัว H กันไปแล้ว อย่าลืมไปฝึกเขียนให้ถูกวิธีกันด้วยนะคะ และทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราไปทบทวนคำศัพท์ท้ายคลิปกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆมาฝึกอ่านคำศัพท์กันต่อนะคะ เปิดไปที่บทที่หนึ่งของเราเลยนะคะ ยูนิตที่หนึ่ง ทบทวนกันตั้งแต่คำแรกก่อนเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ E L E V E N eleven สิบเอ็ด T W E L V E twelve สิบสอง ต่อไปนะคะเด็กๆ T H I R T E E N thirteen สิบสาม F O U R T E E N fourteen สิบสี่ F I F T E E N fifteen สิบห้า สามคำนะคะเด็กๆ อย่าลืม ขีดเส้นไว้ด้วยนะคะ เป็นคำศัพท์ของสัปดาห์นี้ เราทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ T H I R T E E N thirteen สิบสาม F O U R T E E N fourteen สิบสี่ F I F T E E N fifteen สิบห้า เด็กๆค่อยๆทบทวนนะคะ อย่าลืมบันทึก การท่องคำศัพท์ของเด็กๆด้วยนะคะว่าเด็กๆท่องคำศัพท์เป็นอย่างไรนะคะ คล่องหรือว่าไม่คล่องนะคะเด็กๆ สู้ๆนะคะเด็กๆ